너는 반짝반짝 눈이 부셔 No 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 너무 깜짝깜짝 놀란 많은 oh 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 지금은 소녀시대 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆโซยอนชีแดหรือว่า Girls' Generation กันนะครับในตอนนี้นั้นได้มีการปล่อยตัวคอนเซปต์รูปภาพออกมาอีกครั้งนะครับกับ Cosmic Festa ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็เป็นรูปภาพแบบเต็มวงนะครับครบสมาชิก 8 คนจากโซยอนชีแดเลย ซึ่งรูปภาพเซตนี้นะครับก็ยังคงอยู่ในโลกใบใหม่ของ Girls' Generation นะครับนั่นก็คือ Girls' Generation Into the New World ซึ่งที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นโลกของ Girls' Generation ที่อยู่ในจักรวาลของ SM Culture Universe นะครับซึ่งยังไม่มีการยืนยันออกมาเลยว่าที่นี่ใช่กวางยาหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นเมืองที่อยู่ในแฟลตหรือว่าจะเป็น Cosmo Cosmic ใดๆนะครับที่อยู่ใน SM Culture Universe หรือนี่เนี่ยจะเป็นจักรวาลใบใหม่ เป็นโลกใบใหม่นะครับอีกหนึ่งใบที่มี Girls' Generation เนี่ยเป็น queen อยู่ที่นั่น หรือว่าจะเป็นสถานที่นะครับที่ God of Sound เนี่ยเขาอยู่กันเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยคอนเซปต์นี้แปลกใหม่มากๆสำหรับ Girls' Generation แล้วก็โซวอนเลย รูปภาพรูปใหม่นะครับที่เป็นคอนเซปต์ของ Cosmic Festa นั้นที่ปล่อยออกมาเนี่ยในคืนนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน 2 รูปนะครับนั่นก็คือรูปเซตแรกที่เป็นหน้าปกของอัลบั้มในเวอร์ชัน Standard นะครับสาวๆ SOSHI ของเรานั้นเนี่ยก็ยืนเรียงกันนะครับมีการจัด composition ที่สวยงามมากๆ ดูมีความเบียว ดูเหมือนว่ามาด้วยกันแต่ไม่ได้ถ่ายด้วยกัน แต่ละคนเนี่ยก็ compose แตกต่างกันไปตามความจึ้งความปังของตัวเองที่สามารถโพสต์ได้ในตอนนั้นนะครับ ซึ่งองค์ประกอบของภาพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแสงสีฉากต่างๆเนี่ยก็ทำให้รูปนี้นะครับดูลอยขึ้นมามากๆ ดูเหมือนว่ามีการตัดต่อ die-cut สาวๆเนี่ยมาวางประกอบกัน แต่ความจริงแล้วเนี่ยสาวๆก็ยืนอยู่ในพื้นที่เดียวกัน แล้วก็ถ่ายรูปในสถานที่เดียวกันนะครับ ความเบียวของ Girl Generation ในคอนเซปต์นี้เนี่ยมาตั้งแต่ในรูปภาพนิ่งในคอนเซปต์ของ Cosmic Festa เลย รูปแรกนะครับก็จึ้งแล้วก็ปังมากๆ เพราะว่าแต่ละคนนั้นเนี่ยก็ดูโดดเด่นในเฉพาะทางของตัวเองมากๆ ไม่มีใครจม ไม่มีใครหาย ไม่มีใครตาย ไม่มีใครดับเลยนะครับ หลังจากที่แยกย้ายกันไปเติบโตแล้วเนี่ย ในตอนนี้ก่อนกลับมารวมตัวกันเนี่ยก็มีการนัดกันนะครับว่าให้แต่งตัวกันมาง่ายๆ สบายๆ ชิลๆ ไม่ต้องจัดอะไรมาก ไม่ต้องเวอร์วัง ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ตามสไตล์ที่ตัวเองนั้นเนี่ยอยากแต่งมาเลย และก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับทุกคน แยกย้ายกันแต่งตัวมาได้ดี แล้วก็เก๋มากๆ ไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครกินกันลงเลยสักคนนะครับ ซึ่งรูปภาพรูปแรกนี้นะครับที่สมาชิกจาก SOSHI เนี่ยยืน pose กันอยู่หลังประตูนะครับที่จะเดินเข้ามาตรงเวทีนั้นเนี่ยก็เป็นการโพสท่าที่เก๋แล้วก็จึ้งม มากๆเลย ถ้าสังเกตนะครับจะมีสมาชิก 2 คนนั่นก็คือน้องซอแล้วก็แทยอนนะครับพี่ใหญ่แล้วก็น้องเล็กของวงนั้นที่มีการใส่ปีกผีเสื้อนะครับหรือว่าเป็นปีกนางฟ้าด้วย ซึ่งในตอนแรกเนี่ยรูปคอนเซปต์นะครับจะมี yoona อีกหนึ่งคนที่เป็นมักเน่ไลน์ที่ได้ใส่ปีกผีเสื้อหรือว่าปีกนางฟ้าด้วย แต่ว่าในการถ่ายคอนเซปต์รวมนี้เนี่ย yoona นะครับได้มีการถอดปีกนางฟ้าของตัวเอง แล้วก็วางไว้ก่อนที่จะเดินมาถ่ายรูปรูปนี้ และในรูปที่ 2 รูปต่อไปนะครับก็เป็นการก้าวเดินไปยังข้างหน้าของสมาชิกจาก Girls' Generation ทั้ง 8 คนแล้วก็มีเหล่าโซวอนที่เป็นเอเลี่ยนหรือว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ยยืนเชียร์ส่งกำลังใจอยู่ข้างหลังนะครับแต่ว่าถ้ามองดูในอีกมุมหนึ่งในอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยเหมือนว่ากำลังจะไปก่อม็อบกันหรือเปล่า เพราะว่าเหล่ามนุษย์ต่างดาวข้างหลังนั้นเนี่ยก็มีการถือป้ายถือธงถืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นเหมือนอุปกรณ์เชียร์หรือว่าอุปกรณ์ที่จะใช้ในการประท้วงนะครับหรือว่าสาวๆ Girls' Generation นั้นจะกำลังเดินทางไปประท้วง SM นะครับว่าเลิกทำคอนเซปต์เบียวๆให้พวกเราสักที หรืออีกแง่มุมหนึ่งนะครับสาวๆเนี่ยอาจจะกำลังเดินก้าวไปยังโลกใบใหม่หรือว่า into the new world นั่นเอง ซึ่งการนั่งจากรถแท็กซี่นะครับมายังดาวดวงนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ดาวดวงใหม่หรือว่า into the new world ของ Girls' Generation เพราะว่าเป็นโลกที่พวกเธออยู่กันอยู่แล้ว หรืออีกมุมนึงเนี่ยอาจจะเป็นบนฟ้านะครับที่สาวๆเนี่ยเป็นนางฟ้าแล้วก็อยู่บนสวรรค์หลังจากนั้นเนี่ยก็ลงมาทำงานบนโลกมนุษย์มาอยู่กับมนุษย์มามอบความสุขความสนุกสนานเนี่ยผ่านเสียงเพลงให้กับเหล่าแฟนคลับแล้วก็เหล่าแฟนเพลง ตอนนี้เนี่ยก็เดินทางกลับมาบนสวรรค์และกำลังจะเดินทางต่อไปยังโลกใบใหม่ Into the New World นั่นเอง หรือไม่แน่นะครับการถอดปีกของ yoona เนี่ยอาจจะมีอะไรแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า เพราะว่ารูปคอนเซปต์ yoona ก็ใส่ปีก และสมาชิกทั้ง 8 คนนะครับก็มีเพียงแค่ 3 คนเท่านั้นที่สวมใส่ปีกนางฟ้านี้ และในการถ่ายรูปรวมครั้งนี้ yoona เนี่ยก็ไม่มีปีกทั้ง 2 รูปเลยนะครับยังไงเนี่ยก็มีอะไรให้เรานั้นได้ค้นหาความจริง ได้สืบหาข้อมูลต่างๆเนี่ยมากมายเลยกับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ Girls' Generation แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรื่องราวทั้งหมดที่เราเล่าให้ทุกคนฟังมานี้ก็เป็นเพียงแค่ความคิดส่วนตัวที่เรานั้นได้ลองวิเคราะห์กันแบบเล่นๆนะครับเป็นการดูรูปแล้วก็นั่งคิดไปต่างๆ นานา หากใครเนี่ยที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับหรือว่ามีข้อสังเกตอะไรเนี่ยได้ขึ้นมาจากการปล่อยรูปครั้งนี้คอนเซปต์ใหม่นี้ของ Girls' Generation นั้นก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับหรือว่าใครชื่นชอบลุคไหนของสาวๆทั้ง 8 คนมากที่สุดเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเดียวกันสำหรับคลิปนี้OMK KPOP นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องOMK KPOP ไว้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับโซนยอนชีแดนะครับกับการคัมแบ็กเฉลิมฉลองครบรอบเดบิวต์ 15 ปี เพลงแล้วก็ MV นั้นจะปล่อยมาในวันที่ 5 นะครับ 5 สิงหาคมนี้อีกเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นเราก็จะได้ดูแล้วก็ฟังเพลงใหม่ของ Girls' Generation กันแล้ว และสำหรับอัลบั้มนั้นนะครับก็จะปล่อยมาในวันที่ 8 สิงหาคม ตอนนี้ก็มีการปล่อยออกมาแล้วสำหรับรายละเอียดของอัลบั้มนะครับทั้ง 2 เวอร์ชันเลย ไม่ว่าจะเป็น Standard Version แล้วก็ Deluxe Version นะครับอัลบั้มครั้งนี้นั้นสวยปังจึ้งมากๆทั้งสีสันแล้วก็ของต่างๆที่อยู่ด้านในรายละเอียดต่างๆเนี่ยเก๋มากๆเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้สั่งเนี่ยรีบสั่งกันเลยนะครับสำหรับอัลบั้มใหม่ของ Girls' Generation Forever One คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อันยอง